สวัสดี FC ที่เข้ามาดูมาชมในช่องหม้อแปลง MR-P วันนี้ก็ ทำ วงจรตัว กระตุกตัวใหม่ สำหรับ FC ที่เรียกร้องเข้ามา อยากจะให้แนะนำวิธีการ ต่อวงจรกระตุกว่าต่อยังไง ก็เลย มาคิด ทำตัวนี้ขึ้นมา ตัวแบบ ใช้ VR ปรับได้อย่างเดียว ไม่ต้องไป ยุ่งยากกับไอตัวสวิตช์มันจะทำให้การต่อง่ายขึ้น คือไอ้วงจรตัวเดิม ตัวนั้นอะผมใช้สวิตช์ มันต้องใช้สวิตช์สับเลื่อน ปิดเลื่อนเปิด แต่ไอตัวนี้ไม่จำเป็นต้องเลื่อนปิดเลื่อนเปิดก็คือ ใช้การหมุน VR ตัวนี้ ให้ดู ตอนนี้คืออันนี้ ช้าสุด อันนี้ผมทดสอบใส่ติดหลอดไฟให้ดู นี่ ไอ้ตัวนี้ต่อไฟบวกไฟลบเข้า อันนี้ เร่งปรับเร่งก็จะประมาณนี้ ไฟตอนนี้ผมใส่ไฟแดงไฟ ตอนนี้ไฟแดงติดอย่างเดียว แสดงว่าเวลาเรากดสวิตช์ ระบบกระตุกมันก็จะไม่ทำงาน ถ้าเราหมุนไปสุด ถ้าเราหมุนถอยมานิดนึงมันก็จะกระตุกเร็ว ประมาณนี้ จะพูดถึงวงจรกระตุกมันก็ถ้าสำหรับหม้อไฟแรง มันก็โอเคอยู่ แต่ถ้าเป็นหม้อที่อย่าง ตัวที่ผมทำเนี่ย คือผมทำหม้อไฟแรงต่ำโวลต์ต่ำ ก็คือพอติดกระตุกไปปั๊บมันก็จะโวลต์ต่ำยิ่งกว่าเก่าอีก นั่นแหละ แต่ถ้าสำหรับสายเดินทั่วไปเนี่ยไม่โอเคหรอก ถ้าอย่างสายเรือมันก็โอเคอยู่ เพราะสายเดินทั่วไปสู้เขาเรียกกดสั่งงานด้วย ตัวเองดีกว่า ประมาณนี้ ถ้าคิดว่าดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมจะมา พา ทำแบบง่ายๆ เดี๋ยวจะมา ทำให้ดู งั้นแล้วก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูมาชม สวัสดี